กราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่สู่ช่อง EMPEROR นะครับ โอ้ยกำลังปวดหัวเลยครับทุกคน ดูที่วีโร่ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่ครับ นี่นะทุกคนดูวีโร่และดู spell ของวีโร่นะครับ spell พันนิดวีโร่ป่า โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยผมยังเจออะไรประมาณนี้ใน rank ใดอีกเหรอครับเนี่ยทุกคน
誰かを見殺しにするくらいなら
โอ้โห
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
ปวดหัว ปวดเหตุ ปวดหัว ปวดเหตุ ปวดหัวเลย มึงก็ตี มึงตีกูเหรอ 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 มาดิ มาดิ มึงแรงอะไร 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 เดี๋ยวเธอฟิกเกอร์ไล่ฆ่าแม่งเลย นี่ขนาดเปิดก่อนนะเนี่ย โอ้ ปวดหัว
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものより
วีโรป้า วีโรป้า
もっと大事なものがある。
โอ้เมดมันมากูไปก็ได้ เฮ้อ1 นาทีกว่า ยังฟาร์มไม่เสร็จ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制MMO の理不尽さなんだ。
อุ้ย อันนี้ก็ตันเก่ง ตันเก่ง โอเค หลบหลบ
An ally has been defeated.
อาชิ โอ้แม่นนะว่าไอ้เหี้ย เดาก็ได้
Double kill.
โอ้มอตอถึงก็ออกเลยครับ อ๋อยัง
このゲームは遊びじゃないんだ。
มอตอบอก กูยังอยู่ โอ้ยปวดหัวปวดเหตุกับวีโรป้า กูไม่เข้าใจ ตัวอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ เลือกวีโรป้าเพื่ออะไร กูไม่เข้าใจ โอ้ย ปวดหัวเลย โมตอกูก็ไม่ออกของลม
誰かを見殺しにするくらいなら
กูปวดหัว ปวดเหตุสุดๆไปเลย
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
เราจะชนะเพราะตำแหน่งอื่นนะครับ ไม่ได้ชนะเพราะป่าหรอก ไม่น่าจะชนะเพราะป่าหรอกครับ ชนะเพราะตำแหน่งอื่นมากกว่า
An ally has been defeated.
โอ้เรียบร้อย เริ่มหายตายจากกันที่อะไรวีโร่ป่ากูกำลังทำการแท็กชีกลางนะครับ เชลจะตายแล้วมึงควรไปฆ่าเชลนะเพื่อน อะไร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 ใจเย็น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  ต้องเดินจุกๆหน่อย
この世界での強さ
อาชุบ
Your
単なる幻想。
แรงได้เลือกตัวแบบนี้แหละ
そんなものよりもっと大事なものがある。
โอ้ยหัวจะระเบิดแล้วเอ้ยมันได้กูนะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเข้ามาเลย อยากโดนได้ว่ะ อันนี้เอ้ยโอ้โหกดอันติไม่ทันตัวมันเร็วเกินเร็วนะเร็วไม่ได้แรงนะ อะไรครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้ยป่ากู โอ้ยกำลังงงอยู่เลยครับทุกคน
単なる幻想に過ぎない。
เอ้ยคือมึงป่าจริงๆเหรอเนี่ย
そんなものよりもっと大事なものがある。
ตอนแรกกูนึกว่ามึงแบบล้อเล่นเอาสเปรย์ผนึกมาลัดนกอะไรมาเนี้ยได้โมตอสป่า
An ally has been defeated.
โมตอสป่ากูก็แบบกุ้มใจตายห่า
An ally has been defeated.
เอ้ยปวดหัวปวดเฮด ปวดตับปวดไต
たかが数字が増えるだけで無茶な差が。
ปวดตับปวดไตปวดตับปวดไตเมื่อกี้มึงฆ่ากู
それがレベル理不尽さなんだ。
กูตาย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย เอ้ย อุ้ย เกือบแตก โอ้ เมดน่ารำคาญมากเลยกิลเดอร์เป็นตัวที่น่ารำคาญมากทุกคน สำหรับผมนะ หนึ่งหนึ่งดีวะวันเดอร์วูแมนอะไรวะ มึงเป็นถึงจอมพลังโลกของดีซีนะทำไมมึงไม่กล้าใส่เดียวกับกูวะ
このゲームは遊びじゃないんだ。
เฮ้ยป้อมป้อมป้อมกูป้อมกู เดี๋ยวป้อมหน่อย ใครก็ได้เอาไอ้นี่ออกไปทีดิ เออกลัวบอกมึงได้วะ โมทอกู
An ally has been defeated.
เอือ อะไรอยากวัดอยากวัดเหรอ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  เฮ้ยแรงนะเนี่ย แรงเหรอเฮ้ยแรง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 โอ้โห สู้ไม่ได้ เฮ้ยอะไรวะทำไมอาเรนสู้ไม่ ได้วะ
You have been defeated.
ตัวแม่งตีอย่างเบาอะ
An enemy has been defeated. Double kill!
ว่าดูมันตัวแม่งกากมากทำไมกูสู้ไม่ได้วะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยทุกคน
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
ป่ากูเท่าไหร่ 002ไอ้เหี้ย
そんなものよりもっと大事なものがある。
มันก็เล่นเร็วดิไอ้สัตว์ต้องรอเลทเกมแล้วทุกคนไม่น่าไหวเออป้อมกู ป้อมกูป้อมกู
Tower has been destroyed.
มึงจะไปไหนมึงมานี่เลย
誰かを見殺しにするくらいなら。
อ้าวอ้าวอ้าวพ่อมึงตัวแม่งตีอย่างแรงไอ้เหี้ย ใจเย็นนุ่มใจเย็น เอ้ยเทลอันติอะไรเทลอันติอะไร กูไปเติมกลางแล้วจ้ะ วิโลกู อย่างเฟี้ยวอะ วิโลป่า
An ally has been defeated.
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
กูตายกูตายเออ
Ultimate.
ฮึบ เออ
You have been defeated.
เรียบร้อย โอ้อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย 1012 แล้ว
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยวีโลป่า ใจเย็นนุ่มใจเย็น
We can turn this around.
แล้วจะกลับไปชนะได้ไงกูเชื่ออย่างนั้นนะ
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
ถ้าป่ากูยังเทพพอนะ
そんなものより
ป่าเฮ้ยออกขวาด้วยไอ้เหี้ย
もっと大事なものがある。
โอ้โห
An enemy has been defeated.
หนัก หนักใจไม่ใช่หนักแดกนะ
単なる
An enemy has been
ไม่ได้แดกเลย เหี้ย
そんなものより
defeated.
เหี้ยนี่กูไม่มีสมาธิเล่นเลยอ่ะ
大事なものが。
โอ้ยป้อม
An enemy has been defeated.
ตีกูทำหานะบ้าป่ะ
Your team has destroyed a tower.
ตีป้อมตี ป้อมตีป้อม
だけで無茶な差がつく。
ป้อมที่เอาไว้ยิงภาษีประชาชนเดี๋ยวไม่ใช่ไอ้สัตว์เดี๋ยวบินไอ้เหี้ย
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
เฮ้ยเอาชนะแล้วเนี่ย เฮ้ยชนะว่ะมีป่านี่ชนะ ด้วยว่ะ
Your team has destroyed a tower.
1225 แล้วป่ากู
An ally has been defeated.
ลาดแน่
You have defeated an enemy.
อ้าววันเดอร์วูแมนมา
このゲームは遊びじゃないんだ。
มาดิมึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามา โอ้
Retreat!
ทำเป็นเท่ เอ้ยไม่ใช่
Keep an eye on our. Keep an eye on a
ทำเป็นเจ๊กโดวันเดอร์วูแมนเลดเกมมันก็สู้กูไม่ได้หรอกไอ้นุ่ม
Rally!
ป่าไม่ตีกูตีให้ก็ได้ตัวกูแม่ง damage กายภาพตัวเดียวของทีมเลยสัตว์ อารามมาดิมาดิมาดิไม่ต้องมากูพูดเล่นกูพูดเล่น กูพูดเล่นกูพูดเล่น โอ้พ่อมึงอย่างไรอะมันได้อยู่เม่น
You have been defeated. An enemy has been defeated.
โปร damage ปะเนี่ย เฮ้ยเตี่ยวเซียนกูไล่ฆ่าป่าไอ้สัตว์
An enemy has been defeated.
เอาแล้วเตี่ยวเซียนกูเอาไงจังหวะนี้
Your tower has been destroyed.
เรียบร้อยเทวนาถกู
Ultimate!
Hello my friend
Clear minions in Slayer Lane.
この世界での強さは
มึงอย่าแย่งคลิปกู
単なる幻想に過ぎない。
ให้คลิปทั้งคลิปทั้งคิวเลยกูไม่ให้
そんなものよりもっと大事なものがある。
มึงจะไปไหนเทวอนาถ ไอ เทวอนาถ โอ้ลาดอีกแล้วน้องๆ
An enemy has been defeated.
โอ้ลาดอีกแล้ว ดูดอมา
Double kill.
โอ้ลาดเก่งไอ้เหี้ย
君は何があろうと返してみせる。
กิลเดอร์ไอ้ควยเกลียดมึงวะ
あの世界。
โอ้ยวีโร่ลาดกูอะอะไรวะ
レイジスパイク。
ขอ
すごいな。
ส่วนมึงก็สู้กับอารัมไปกูจะเอาบู มึงมานี่ดิอารัม
スターバーストストリーム。
An ally has been defeated.
ไม่ให้เอาเรื่องเอาเรื่องว่ะ ทีมกูอย่างเฟี้ยวไอ้เหี้ยเกือบตายสัตว์กูเนี่ยเกือบตาย
Shut down.
เรียบร้อย เอ้ยอารัมใจเย็นหนุ่มอารัม
この世界での強さは
อารัมหนึ่งไม้มหัศจรรย์
単なる幻想に過ぎない。
ปัง
そんなものよりもっと大事なものがある。
ว่าอยู่ไหมให้มีดูดเลือดขึ้นวะไอ้เหี้ย อ๋อ ยังหิวเฮ้ยป้อมกลางกู
Tower is under attack.
ไม่
Your tower has been destroyed.
たかが数字が増えるだけで無茶な差が。
มึงทำอะไรป้อมกลางกู มึงทำอะไรป้อมกลางกู บวกเลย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 
Enemy has been defeated.
บวกเลยกูตายแล้วบวกเลยบวกเลย
You have been defeated. Double kill.
บวกเลยบวกเลยบวกเลย ตายนะโมตอสถอยเพื่อนถอย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ถอย เชื่อกูเชื่อกูแล้วโลกจะดีขึ้นเชื่อกูมึงถอย มึงจะไปตีกับสองแท้งทำไมกูก็ไม่เข้าใจนะ เอาเป็นว่า กิลเดอร์เป็นแท้งมี damage ไม่ควรมายุ่งนะส่วนถ้าอารัมจับมึงก็จะหาย มันจับไปยังวะอารัมไม่เห็นมัน
この世界での強さは
ตีตะคองเลยเพื่อน
Keep an
そんなものより
Slayer.
เอาเรียบร้อยเรียบร้อยวีโลกูวีโลกู
もっと大事なものがある。
วีโลกูจะโซเฟียไอ้เหี้ย
スターバーストストリーム。このゲームは遊びじゃないんだ。
กูยังทรงๆอยู่นะก็ออกมีอาร์มาก่อนแล้วกันออกดูเรื่องมาเลยดีกว่า
Kratos has been defeated.
สายนี่คือสายยืนนะครับไม่ใช่สายอะไร
何があろうと返してみせる。レイジスパイク。
ทำไมมาเล่นคีบวะ
ここだ。
โอ้พ่อมึงมาเล็งคีบอ่ะ ไอ้เหี้ยบักไอ้สัตว์
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยทำไมตัวมาเล็งคีบอ่ะ เอาป้อมกลางป้อมกลาง
Bloodbath.
พ่อมึงกันกลางก่อนพ่อ
Keep an eye on the tower.
Your tower has been destroyed.
เรียบร้อยเรียบร้อย เสียบาแหลกนะครับเสียประวัติไม่เสียไม่เสียไม่เสีย มึงฆ่ากันไม่ได้นะ เออสวยสวยตายตายอยู่ตายอยู่
Ultimate.
この世界での強さは
กูอยากไปแก้มือกับเธอว่ะ
単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
โอ้สมัยกิแม่งอยู่ดีมันมาเล็งคีปเฉยเลยทุกคน
スターバースト
เอาดูเลือดหน่อยจะได้สู้กันไหวๆอยู่นะ โอ้มันออกอะไรวะ มันไม่ออกดูดเลือดใหญ่ด้วยซ้ำ
この世界での強さは
รวมจบ
単なる幻想に過ぎない。
ได้ตายห่าละมึง
そんなものより
ดูด้วย
もっと大事なものがある。
จบได้ไหม
レイジスパイク！いいぞ！
อย่าแย่งดิหนุ่ม โอ้ตายไปนิดเดียวเอง
行くぞ！スターバーストストリーム！
อีก2 บาทสวย
Retreat!
ผมไม่เอาผมไม่เอาผมไม่เอา ต้องไปแก้มือกับเธอหน่อยหรอปะ
誰かを見殺しにするく らい
Pursue the enemy, Telenos.
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
Onslaught.
หลอยป่านะครับ
You have defeated an enemy.
Double kill
Double kill.
วันเดอร์วูแมนว่าไง ว่าไงวันเดอร์วูแมน
Your team has destroyed a tower.
ไม่อยู่แล้วจ้ะ ไม่อยู่
Kratos has been defeated.
ปั๊บ ปั๊บปีดูปีดับปั๊บปีดูปีดับ
Your team has destroyed a tower.
อันแน่หลบได้
Your team has destroyed a tower.
数字が増えるだけ で無知に
วันเดอร์กูไอ้เหี้ย
それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
ขอ
Ultimate. Starfall. Ultimate.
เฮ้ย
Shut down.
ก็ กับการที่กดแรงไดมอนด์เจอวีโรป่าก็ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกับ วีโรป่านะครับ ถ้าขยายไปทำแต่อย่าไปทำตามนะคนอย่าได้หาทำใช่นะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ